สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง หมอ โต๊ด เก้าหนึ่งห้า Tarot คลิปนี้เป็นคลิป โอกาสความรักครั้งใหม่ของชาวธาตุน้ำ ธาตุน้ำได้แก่ราศีกรกฎ ราศีมีน ราศีพิจิก ตั้งแต่วันที่ ห้า ถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หมอ โต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเลยนะครับ หมอ โต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยวันที่เขาพิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้ว พลังงานเนี่ยเป็นพลังงานโดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทาง ดูเป็นไกด์ไลน์จะดีที่สุด และไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยนะครับ มาฟังกันเลยนะครับ ขอพลังงานไพ่สิบใบให้กับชาวธาตุ น้ำกรกฎมีนพิจิก ในหัวข้อโอกาสความรักครั้งใหม่นะครับมีพลังงานของ เดทจบเลิกลา หย่าร้างพ่อไม้แม่ไม้ก็ได้นะครับ มีพลังงานไพ่ใบแรกนะ มีพลังงานของ The Star ความสุขความสมหวังกลับมาโฟกัสถึงเรื่องของตัวเอง ความสุขของตัวเอง มีพลังงานของหนึ่งดาบ เป็นพลังงานของความเป็นจริง ความชัดเจน ความเด็ดเดี่ยวในตัวของคุณก็ได้นะครับ มีพลังงานของ The Magician เป็นพลังงานของดาวพุธ เป็นพลังงานของดวงที่มีเสน่ห์ เป็นพลังงานของคนที่มีเซนส์ เป็นพลังงานของคนที่มีลางสังหรณ์ เป็นพลังงานของคนที่ริเริ่ม เป็นคนที่ หาโอกาสใหม่ๆให้กับตัวเองอยู่เสมอนะครับ มีพลังงานของ Queen of Wands เป็นพลังงานของคนที่ กลับมาโฟกัสถึงเรื่องงานของคุณอยู่ตอนนี้ก็ได้นะครับ มีพลังงานของความขยัน มีพลังงานของความตั้งใจ มีพลังงานของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะครับ เป็นพลังงานของคนที่ขยัน เป็นพลังงานของคนที่ นิ่งมีเสน่ห์ในตัวของตัวเองอยู่นะครับ มีพลังงานของ แปดไม้เท้า การติดต่อ การสื่อสาร การพูดคุย มีเกณฑ์ที่จะติดต่อสื่อสารอะไรมาบางอย่าง สิบเหรียญเป็นพลังงานแห่งความมั่งคั่ง ความมั่นคง การพูดถึงเรื่องอนาคตด้วยกัน การวางแผนอนาคตเป็นครอบเป็นครัวกันนะครับ มีพลังงานของสามไม้เท้า เป็นพลังงานของการมองถึงอนาคตไปข้างหน้า การขยับขยาย การวางแผนในรูปแบบ ที่เป็นของคุณอยู่ตอนนี้ก็ได้นะครับ มีพลังงานของเดวิลนะครับ เป็นพลังงานของ ความเจ้าชู้ เป็นพลังงานแห่งการหลอกลวง เป็นในความคิดของคุณอาจจะจบกับเจอปัญหากับสิ่งที่ผ่านมา อาจจะเจอคนที่เจ้าชู้ คนที่หลอกลวง คนที่ไม่เอาใจใส่ก็ได้นะครับ แปดเหรียญเป็นพลังงานแห่งการทุ่มเท เป็นพลังงานแห่งการที่ ทำในสิ่งที่คุณทำ คุณพยายามทำทุกๆอย่างให้กับคนที่คุณรัก ให้กับคนที่คุณ ทุ่มเท สร้างไปด้วยกันนะครับ มีพลังงานของ ห้าไม้เท้าเป็นพลังงานแห่งความขัดแย้ง อาจจะเป็นพลังงานการเอาปัญหาเข้ามา ไม่ว่าจะเป็น ทางเรื่อง ญาติพี่น้อง คนเพื่อนที่เอาปัญหาเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ที่ผ่านมา ทำให้ต้องมีความจบออกมาเลิกลาออกมา ออกมาจากปัญหาทั้งหมด การกลับมาโฟกัสถึงเรื่องของตัวเอง ความสุขของตัวเอง มีความสดใส มีการที่จะกลับมาทิ้งปัญหาทั้งหมดเทปัญหาทั้งหมดออกไปแล้วก็ได้นะครับ ชาวธาตุ น้ำกรกฎมีนพิจิกครับ มีพลังงานของไลโด เป็นพลังงานของการ ย้ายถิ่นฐานการเปลี่ยนแปลงมองถึงโลกกว้างใบใหม่ของคุณนะครับ มีพลังงานของการที่จะต้องมีการตัดสินใจในช่วงนี้ก็ได้นะอ่ามีพลังงานนี้เข้ามานะครับ ขอดูพลังงานอดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุน้ำหน่อยนะครับ คุณอาจที่จะไปรับรู้ความจริงอะไรมาบางอย่างแล้วก็ได้นะอ่า ขอดูพลังงานของชาวธาตุน้ำอดีตที่ผ่านมา มีพลังงานของ เด็กถือถ้วยเป็นพลังงานแห่งความน้อยใจกับสิ่งที่ผ่านมาหรือเปล่า กับสิ่งที่คุณเคยทุ่มเทให้กับใครสักคนหนึ่งอะไม่เห็นค่าในวันเวลาที่คุณทุ่มเท คุณมองถึงอนาคตคุณทุ่มเทให้กับเขามากแค่ไหนอะแต่มันเหมือนมีพลังงานแห่งการขัดแย้งซึ่งกันและกันตลอดเวลานะครับ มีพลังงานของ King of Wands เป็นพลังงานแห่งการกลับมาโฟกัสถึงเรื่องของตัวเอง หรือ โฟกัสถึงเรื่องงานของคุณอยู่ตอนนี้ก็ได้ หรือคนที่เข้ามาเนี่ยอาจจะเป็นคนที่มีอะไรที่คล้ายๆกับคุณก็ได้นะครับ เป็นพลังงานของความมุ่งมั่นความที่พยายามทุ่มเทให้กับกันและกันนะ มีพลังงานแห่งการโอกาสการเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ จากวันที่คุณเคยจบมาจากอดีตก็ได้ มีพลังงานแห่งการ กัลยาณมิตรนะครับ Knight of Cups กัลยาณมิตรที่ดีจะเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์จะมาพูดถึงเรื่องอนาคตด้วยกันนะครับอ่ามีพลังงานนี้เข้ามานะ มีพลังงานแห่งการเริ่มต้นใหม่ Page of Wands เป็นพลังงานของชาวธาตุไฟนะครับ เป็นพลังงานของการโยนกับปัญหาทุกๆอย่างทิ้งไปหมดละ เริ่มต้นใหม่ที่ตัวของคุณเองอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ ด้วยแรงอธิษฐานด้วยแรงขอพร ต่อจักรวาล The Star ต่อจักรวาลต่อดวงดาว จักรวาลจะนำทางคนที่ใช่ ให้มาเป็นคู่กันเป็นพลังงานแห่งการเริ่มต้นมาเป็นคู่กัน มาเป็นกัลยาณมิตรที่ดีเริ่มต้นกันละกันนะครับแปดถ้วยเป็นพลังงานแห่งการ move ออกมาเดินออกมาจากปัญหา ความ รักอะ ที่คุณเคยมอบให้ใครสักคนเนี่ยคุณทิ้งไปละทิ้งกับความรู้สึกดีๆ คุณจะกลับมาโฟกัสถึงเรื่องของตัวเองหัวใจของคุณ ดูแลสิ่งต่างๆ ด้วยตัวของคุณเองนะครับ move ไปข้างหน้าของคุณเดินสู่เส้นทางของคุณมองถึงอนาคตไปข้างหน้าของคุณ สิ่งต่างๆ มันนี่มันเป็นพลังงานของ The World เป็นพลังงานไพ่ Major ใบสุดท้าย เป็นการที่คุณเคยเรียนรู้กับสิ่งต่างๆ มานะกับคนเก่าๆ คนเดิมๆของคุณก็ได้ เพราะคุณเคยจบมาเคยเลิกลากับความที่เขาเป็นคนเจ้าชู้ก็ได้นะครับ เป็นการที่คอยหลอกลวงกันอยู่ตลอดเวลากับสิ่งที่ผ่านมานะ มีพลังงานของ The Fool เป็นพลังงานแห่งการหลุดกลับมาโฟกัสถึงเรื่องของตัวเองความสุขของตัวเองซะมากกว่านะครับอ่ามีพลังงานของ Judgment ผลแห่งการกระทำการหลุดพ้น จากจิตวิญญาณของที่ตัวของคุณ การหลุดพ้นเริ่มต้นใหม่ที่ตัวของคุณเองอีกครั้งหนึ่งนะครับ กลับมาโฟกัสถึงเรื่องของตัวเอง มีคนที่ปิดกั้นมีกำแพงไปแล้ว มีคนที่ พยายามอยู่ฝ่ายเดียวทุ่มเทอยู่ฝ่ายเดียวประคับประคองในความรักในความสัมพันธ์อยู่ฝ่ายเดียว นะครับอ่ามีพลังงานแห่งการหลุดพ้นออกมานะ ขอดูพลังงานปัจจุบันคนที่จะเข้ามานะครับ คนที่จะเข้ามาเติมเต็มในหัวใจเติมเต็มในความรู้สึก อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะครับ คนที่เกิด วันพุธก็ได้นะครับ มีพลังงานของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุลมกุมตุลเมถุนธาตุดินกันพิศงกรนะครับอ่า The Star ชาวกุมลัคนากุมนะครับอขอดูพลังงาน จะมีคนที่เข้ามาติดต่อพูดคุยสื่อสารมองถึงอนาคตไปด้วยกันนะครับการ มีพลังงานของสองดาบเป็นพลังงานแห่งการลังเล การตัดสินใจแต่การตัดสินใจของคุณครั้งเนี้ยคุณมีหนึ่งดาบคุณจะตัดสินใจไปในทิศทางที่คุณชัดเจนกับตัวเองเพราะคุณเป็นคนที่ มี สิ่งต่างๆเนี่ยมีเซนส์มีลางสังหรณ์กับสิ่งที่คุณตัดสินใจอ่ะมันจะ ทำให้ คุณมีความสุขที่กับการตัดสินใจของคุณครั้งนี้นะครับมีพลังงานของการมีความลับปิดบังซ่อนเร้นอะไรกันบางอย่าง The Chariot ชาวกรกฎลัคนากรกฎ อาจจะเป็นคนที่เข้ามาช่วงนี้อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลต่างกันโดยระยะทาง King of Cup เป็นพลังงานของพ่อม่ายแม่ม่ายคนที่เข้ามาเติมเต็มคนที่อายุ เยอะกว่าคุณก็ได้นะครับคนที่จะเข้ามาคอยดูแลคอยเอาใจใส่เป็นผู้ เป็นคนที่ใจดีเป็นคนที่เข้ามาทุ่มเทซึ่งกันและกันเป็นคนที่เก่งเป็นคนที่ขยันเป็นคนที่ มีอะไรคล้ายๆกับคุณนะครับ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตา จะนำทางคนที่ใช่คนที่ไม่ใช่ก็ต้องปล่อยเข้าไปนะครับคนที่ใช่ เข้ามาเรียนรู้เข้ามา คอยดูแลเข้ามาคอยทุ่มเทซึ่งกันและกันวางแผนสิ่งต่างๆนี้ไปด้วยกัน King เหรียญคอย support คอยดูแล Queen เหรียญ เป็นพลังงานของไพ่คู่เป็นคนที่ จะเข้ามาเติมเต็ม ซึ่งกันและกันเอาใจใส่คอยดูแลเหมือน Wheel of Fortune เนี่ยโชคชะตาการเวลานำทางให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกันนะครับ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกมีพลังงานของ Knight of Wands เป็นพลังงานแห่งการขับเคลื่อนไปข้างหน้าการมองถึงอนาคตหรือคนที่ต่างกันโดยระยะทางก็ได้นะครับมีพลังงานนี้เข้ามานะครับเป็นพลังงานของ Devil ช่วงนี้อาจจะต้องระวังคนที่ มีพลังงานในความคิดของคุณอาจจะเป็นคนที่ คุณเคยผิดหวังมากับความรู้สึกเดิมๆยังเอาใครออกจากความรู้สึกเก่าๆกับความคิดของคุณไม่ได้อยู่หรือเปล่า กับสิ่งที่ผ่านมาแล้วมันก็คงจบไปแล้วครับเพราะมีพลังงานไพ่ใบแรกเป็นพลังงานเดทจบเลิกลากันมาเพื่อเริ่มต้นใหม่ปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลง The Temperance ปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นมองถึงอนาคตโอกาสใหม่ๆของคุณไปข้างหน้ากับสิ่งที่เคยขัดแย้งกับสิ่งที่เคยผิดหวังจะมีคนที่เข้ามา ถือกันไว้จับสองถ้วยนี่เป็นพลังงานแห่งการ เริ่มต้นความรักครั้งใหม่ที่ดีเป็นพลังงานแห่งการ ต่างฝ่ายต่าง มอบ สิ่งดีๆให้กันและกันจับมือเคียงข้างกันไปเดินสู่เส้นทางกันวางแผนอนาคตไปด้วยกันนะครับมีพลังงานของ The Hangman จะเป็นคนที่ เข้ามา เป็นคนที่เสียสละนะอ่าเป็นคนที่เสียสละหรือกับความรู้สึกเดิมๆของคุณอาจจะเป็นคนที่ ในความคิดของคุณที่ยังเอาใครออกจากความรู้สึกไม่ได้ก็ได้นะอ่ามีพลังงานของจัสติกเป็นพลังงานความชัดเจนเป็นพลังงานของการ ที่ จะเข้ามาเพื่อความยุติธรรมเข้ามาพัฒนาในความรักในความสัมพันธ์นะครับมีพลังงานแห่งจัสติกเป็นผู้ให้และเป็นผู้ได้รับพอๆกัน เป็นความเท่าเทียมซึ่งกันและกันนะครับอ่ามีพลังงานนี้เข้ามานะอ่าเป็นคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์เป็นคนที่ดูดีเป็นคนที่ชัดเจนกับสิ่งต่างๆนี่แหละอ่ากับ กับ ปัจจุบันนะครับอ่ามีพลังงานของการเป็นผู้ให้และเป็นผู้ได้รับพอๆกันเป็นคนที่เข้ามาเติมเต็มเป็นคนที่ เหมือนจักรวาลส่งคนคนนี้มาหากันนะครับอ่า ขอดูพลังงานแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณกับเขากันบ้างนะครับ ขอดูพลังงานแนวโน้มความสัมพันธ์ มีพลังงานของห้าดาบเป็นพลังงานแห่งความขัดแย้งเป็นพลังงานแห่งการเลิกลาเป็นพลังงานแห่งการจบออกมาเพื่อเริ่มต้นใหม่ของที่ตัวของคุณก็ได้นะครับมีพลังงานของสเตนเป็นพลังงานของคนที่เข้มแข็งขึ้น เป็นพลังงานของคนแกร่งคุณเคยทุ่มเทให้กับใครสักคนอ่ะคุณเป็นคนที่ทุ่มเทมากเอาใจใส่มากรักมากทุ่มเทให้มากทุ่มเททุกๆอย่างวางแผน ให้กับตัวของตัวเองแต่ตอนนี้มีพลังงานของ King of Swords เป็นพลังงานของคนที่พยายามมาเยอะและกับความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมาจะเป็นคนที่ ดูถึงการกระทำของคนที่จะเข้ามาความทุ่มเทของคนที่เข้ามา The Hierophant เป็นพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำทางให้คุณกับเขา ได้มาเจอกันนะครับมีพลังงานแห่งการ สามถ้วยเป็นพลังงานแห่งการอาจจะเจอกันในงานเลี้ยงในงานเลี้ยงสังสรรค์ในงานเลี้ยงรุ่นงานเลี้ยงวันเกิดอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับมีพลังงานของสองดาบความที่จะเข้ามาเป็นการวนกลับเข้ามากันอีกครั้งหนึ่งนะอ่ามีพลังงานของ The Tower เป็นพลังงานของความผิดหวัง ความเสียใจความเสียใจไปแล้วก็คืออารมณ์และความรู้สึกความรู้สึกที่มันพังไปแล้วก็คงเอากลับคืนมาในความรู้สึกในตัวของคุณไม่ได้ คุณจะกลับมามีสติอีกครั้งหนึ่งกลับมามี มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะนำทางให้คุณ พบเจอคนที่ใช่นะครับมีพลังงานเนี้ยเก้าดาบความผิดหวังกับสิ่งที่ผ่านมาความเหนื่อยในความพยายาม เหนื่อยกับความทุ่มเท เริ่มต้นความรักครั้งใหม่ของคุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับมีพลังงานของ Queen of Swords เป็นพลังงานของปัญหาที่ผ่านมามันก็คงเป็นลมที่จะเข้ามาซึ่งกันและกันนะครับลมที่มันผ่านไปแล้วมันก็ ผ่านไปแล้วเริ่มต้นใหม่ที่ตัวของคุณเองอีกครั้งหนึ่งในความผิดหวังในความเสียใจคุณเป็นคนที่เก่ง คุณเป็นคนที่มีเซนส์มีคนที่มีลางสังหรณ์คนที่จะเข้ามาเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำพาคนที่มีศีลเสมอกันคนที่ เข้ามาเรียนรู้และพัฒนาในความรักในความสัมพันธ์มองถึงอนาคตไปด้วยกัน รักและเอาใจใส่ซึ่งกันและกันนะครับกับสิ่งที่ผ่านมาก็คงเอากลับคืน คุณก็คงเบื่อแล้วก็ได้นะเบื่อแล้วกับความรู้สึกเก่าๆความรู้สึกเดิมๆที่ผ่านมามันก็คง เจ็บในความรู้สึกลึกๆอ่ะเออของคุณอยู่นะเออ แล้วก็มีการที่จะกลับมาเริ่มต้นที่ตัวของตัวของคุณเองอีกครั้งหนึ่งมองถึงอนาคตข้างหน้าของคุณ เป็นพลังงานของเจ็ดถ้วยโอกาสและทางเลือกมันเป็นของคุณนะครับ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกมีโอกาสและทางเลือกต่างๆเข้ามา ด้วยนะครับอ ขอดูพลังงานไพ่สรุปและแนะนำนะครับ อ่ะครับ พลังงานไพ่สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก มีพลังงานของเก้าดาบ ความผิดหวังความเสียใจความ เจ็บกับอดีต การร้องไห้มา การมีใครทำอะไรลับหลัง คุณอาจจะเทความรู้สึกกลับมาโฟกัสถึงเรื่องของตัวเองมีความสุขที่อยู่กับตัวเอง เดทการจบเพื่อเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งในความพยายามในความทุ่มเทของคุณ ในความเอาใจใส่ คุณอาจที่พยายามทุ่มเทให้กับคนคนหนึ่งมาเยอะแล้วกับสิ่งที่ผ่านมานะครับ เป็นพลังงานแห่งการ ที่ คุณมีพลังงานของ The Magician เป็นพลังงานของคนที่กลับมาโฟกัสถึงเรื่องของตัวเอง วางแผนให้กับตัวเอง มีอนาคตของตัวเอง คุณเป็นคนที่อาจจะหาความรู้ใหม่ๆ เพราะคุณเป็นคนที่เรียนรู้อะไรอยู่ตลอดเวลานะครับ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะ มีพลังงานของการกลับมานิ่ง โฟกัสถึงเรื่องของตัวเอง มีความสุขที่อยู่กับตัวเอง อยู่ในบัลลังก์คุณอยู่ในแบบของคุณ วันเวลาที่คุณนิ่งแล้ววันเวลาที่คุณเอาใจใส่ตัวเองแล้วจะมีพลังงานของคนที่เข้ามาเป็นคู่กัน ซึ่งกันและกันเติมเต็ม มองถึงอนาคตไปด้วยกันนะครับ Wheel of Fortune โชคชะตานำทาง โชคชะตานำพา พรหมลิขิตให้คุณกับเขาได้มาเจอกันนะครับ มีพลังงานแห่งวันหนึ่งที่คุณ move ออกมา วันหนึ่งที่คุณเดินออกมา King of Wands ตอนนี้ชาวธาตุ น้ำอาจจะโฟกัสถึงเรื่องงาน เรื่องความทุ่มเท เรื่อง หน้าที่อนาคตของคุณอยู่ตอนนี้ด้วยก็ได้นะครับ กับสิ่งที่ผ่านมาอาจจะเป็นความคิดถึงอยู่ฝ่ายเดียว รักอยู่ฝ่ายเดียว ทุ่มเทอยู่ฝ่ายเดียว การเวลาจะเป็นเครื่องรักษาเยียวยารักษาแผลใจที่ดีที่สุดสำหรับคุณนะครับ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก มีพลังงานก้าวดาบการเดินออกมาจากปัญหาทั้งหมด ความพยายามที่ผ่านมาการทุ่มเทที่ผ่านมา รอคนที่ใช่สำหรับเรา รอคนที่เข้ามาเติมเต็มสำหรับเรา มีพลังงาน กลับมาคิดกลับมาทบทวนในตัวของคุณ The Sun คุณคือความสุขในรอยยิ้มของคุณในความสุขที่อยู่กับตัวเอง การที่จะกลับมาโฟกัสถึงเรื่องของตัวเองมีความสุขมากกว่าและ กับสิ่งต่างๆที่คุณทำอยู่ตอนนี้ก็ได้นะครับ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกมีพลังงานของสามเหรียญมีคนที่จะเข้ามาพูดคุย กันช่วงนี้นะครับ วางแผนอนาคตด้วยกันนะมีพลังงานมองถึงอนาคตและก็เป็นผู้ให้และเป็นผู้ได้รับพอๆกันนะครับ ในความพยายามในความทุ่มเทเจ็ดถ้วยโอกาสทางเลือกมีกัลยาณมิตรเข้ามา โชคชะตา พลังงานแห่งจักรวาลนำทางคนที่ใช่มาหากันและกัน เริ่มต้นความรักที่ดีเอาใจใส่เข้ามาเติมเต็มซึ่งกันและกันนะครับ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก หมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับ ฝากกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ